มาครับเพื่อนๆวันนี้จะมาดูประตูทึบ ท้ายอะคริลิกนะครับ มาดูกันมีอะไรบ้างครับ อันนี้อันแรกมีขอบเลสนะครับ มือมือมือจับก็เป็นเลสนะครับ ด้านในก็ประตูเนี่ยมันก็จะเป็นอะคริลิกนะครับ อะคริลิกอันนี้ก็เป็นเลสหมดเลยนะครับ มือมือจับก็เป็นเลสนะครับอันนี้ตัวตัวล็อกกุญแจก็เป็นเลสหมดเลย อ่า น็อตก็ยังเป็นเลสนะครับน็อตน่ะ เลสทุกอย่างนะครับ อ่ามาดูมาดูมุมกว้างๆนะครับ มุมกว้างๆเป็นไงบ้างเพื่อน เนี่ย สวยงามมากเลยนะครับ มามาดูด้านหน้าเป็นมีอะไรบ้างมาด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็อะคริลิกเหมือนกันนะครับ เนี่ยอะคริลิก สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ สนใจก็ทักได้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ